อ่า สบายดี เอฟ ซี ตอนนี้ นักลิ้นบุญก็มา ครบหน้าครบตาหลายคนละ เนี่ย กำลังสู้กันอย่างอุตลุดเดี๋ยวนี้ อืม
โอ้ยาจังเสียอยู่
อ่าอีข่าวอีข่าวได้ อีข่าวอีข่าวยังไง คันบ่มั่นใจก็แทกบ่ปัญหาเนาะ
อีขาวไรอีขาวไร ขาวไรหลาย
Yeah.
มันลูกแน่นี่บ่ไป
โอ้สุดยอดเลย เข้ามาสวย งามหลายงามหลาย อ้าว Sort it out. Whoop. Almost. Yeah. Just touching. Yeah. Boop. That's a good job. ออกไป ออก ออกไปสองไปสามไปเลย สุดยอดเลย
เฮ็ดจังไดบ่
อืม
เฮ็ดแบบสนุกเกอร์
โอ้ เข้าได้อีกได้ฮะนะ เอาตีอีก โอ้ มือตีเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย เกมนี้เบ็ดกันอันนั้นนะอ่าจากล้านกีบเนี่ย อ่าสิบล้านกีบไหมเกมนี้ อ๋อ โอ้บ่ได้ เออ ได้แต่หน่วยเดียว อ๋อ เออ ยังบ่เกมนะต้องการจากคะแนนเนี่ยนะยังยังอีกจากคะแนนเนี่ย
ยังอีก สี่
ยังอีกสี่คะแนน โอ้สุดยอดเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง
คือคือแล้ว กินดีหลาย
เปลี่ยนละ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  Yeah. อืม ว้าว สุด สุดยอด
เก่งหลายเก่งหลาย
เอายกซ้ายบัดนี้ <laughs> เออ โอ้ almost คู่นี้แสดงว่าฝีมือนี่สูสีนะ อ๋อ ตีก็ได้ ตีก็ได้สอง ตีก็ได้สองฮะ แต่บ่ฮู้ว่าเราสิตีหรือบ่ ตีได้สองนะ ตีได้สองฮะ
โทรหาบ่มีหับอีก
โอ้ เข้ามากันเสอะโอ้
เอ
โอ้
อ จุเบิ่งลูกนั้นกับลูกนี้เด้อ
อ่า
ลูกดำกับลูกนั้น
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้
ค่อยเบิ่งคือคือเด้อ
อย่ายังเสียลูกนี้อยู่
เสียหน่วยหน้า
เสีย
แท็กก่อนไอ้ซิงแท็กเอา
เสียหน่วยนี้อยู่
โอ้ยมึง
น้ำมาแท็ก
เสียเสียเบิดสองหน่วยพุ่นละ
บ่แท้ก็ได้เสียหน่วยหน้า
บ่นะลูก
เสียหน่วยหน้า
อย่ายังเสียหน่วยหน้าอยู่ ยังเสียหน่วย
เสียหน่วยนี้
หน่วยหน่วยนี้นี่เสียนี่
หน่วยหน้าหัน
อืมยังเสียหน่วยนี้เนี่ย
ระดับมันไหน
เออ
อืม
เสียหน่วยนี้
ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้หลาย
ตัวนี้
เอาแท็กมาแท็ก
มันกินกันหลายเกาะ
อืม
นี่นะตัวดำนี้
อ่า
โอ
กับตัวนี้
้ยายมันอยากตีหน่วยนั้นมันสิตีสิบสอง
เขายังได้เฮาอยู่ เขายังได้เฮาอยู่
มึงเสีย
yeah
เอาอย่างว่าเอาแท็กมาแท็กนะ
บ่เข้าก่อน
เอาไป
เออ หลายเสียงเว้าก็ฟังความเขาแด่ <laughs> เออ
อ่าเล่นเขาเล่นเขาสนะ เล่นเขาสนะเออบ่ได้แล้ว
เออ อันตรายเด้บัดนี้มีแต่ตีออกหรือว่านั่น
สิเล่นเขา
เอ่อ โอ้ กระเทยหนองคายมาแล้วกระเทยหนองคายมาแล้วนะ
โอ้ เจ้าตับก็เข้ามาอีกแล้ว
เย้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 กูสิเข้ามาอีกก่อนแล้วมึงตีโอเค
เขาเขา เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เสียงคนตีลูกนี้ก่อนคันทึกแล้วค่อยตีลูกนั้น
สิ สิ แก
เอาตีออก
มึงยังสอง
เออ เพิ่นสิตีลูกข่างออกก่อน
เอาเราก็
เดี๋ยวเขาสิได้หนึ่งครับ
เออบ่แกสิตีลูกข่างออกก่อนใช่ไหม
โอ้ก็เดี๋ยว
อย่าบัดนี้แกสิตีลูกกลางบัดนี้มา
เออเขาสิได้หนึ่งแล้ว
อย่า อย่า คันตีลูกนั้นออกแก นั้น
ลูกอันตรายลูกอันตราย
รออยู่แล้วมันต้องเป็นห่วง
อืม
ลูกอันตราย
ปุ๊บโอ้ก็ถือว่าแกได้สุดยอดเลย สุโกยสุโกยได้สามได้สามได้สี่ได้สามอะ
สามได้สาม
อืมโอ้ใส่สีชมพูเออสีกระเต้ยสีกระเต้ยกระเต้ยหนองคาย <laughs> เออทีมทีมนี้เบ็ดกันสิบล้านเด้อสิบล้านกีบเออ
เดี๋ยวเราเสียหลายโอ้เสียบักหลายได้
สองทีมอ่าทีมอยู่เบื้องนั้นน่ะยี่สิบล้านยี่สิบล้านยี่สิบล้านกีบ
เบิ่งก่อนเขาสิไปกันนะ อ่ะตีซะพอ
เกือบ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 
เอายากแน่มันโค้งเลยมันโค้งกันหลักตีลูกหนึ่งรอบ
อ่าเราเมืองทานกอกเพิ่นนะจะตีตัวนั้นออก เกือบเกือบเกือบ
เออกระทึกกันในเกมมันเนี่ยอ่ามัน
เออเอาเอามันถึกลูกสุดท้ายเอามันถึก <laughs>
เข้าแคมป์พล่าเด้
อืมเออค่อยเอาออกออกโซเชียลแล้วนะโอ้ยทำคะแนนบ่ได้เลยอ่าเดี๋ยวนี้ยังไผเนี่ยยังไผเนี่ยมันเนี่ย
เขาเขาสาม
ตีเอาบัดนี้
บ่ได้เข้าแคมป์พล่าแล้ว
โอ้ได้เสย
ได้คืนได้คืนเข้าลงยูทูบแล้ว
เกมเกมหรือยังมาในเกมแล้วบ่
ยัง
ยังบ่เกมเถอะเออยังบ่พอแฮงบ่พอยังไก่อันน่ะได้แมตช์หนึ่งแมตช์หนึ่งเปลี่ยนมือละ
บ่บ่ได้ได้อ้วนมาแทงให้อ้ายแม่
เปลี่ยนเปลี่ยน
ได้นี่ได้เด้ไปแทง
อ่าเปลี่ยนมือละเสียไปสองลูกสามลูก ตีได้คืนกีฬาคิสเนอร์ออนทาริโอแคนาดาเด้อมื้อนี้เกือบฮิตแคมรา <laughs> เออ ว่าโอ้มัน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 เต้นข้ามเต้นข้ามอ่ะ โอ้
พูดไปพูดจะทายกันจะทายเลย
เออ โอ้ได้ได้นี่ลูกนี่โอ้สุดยอดเลยบักอายสุโกยสุโกย เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
ยังบ่ฮู้เปลี่ยนบ่
เปลี่ยนละ
คืออยู่
เปลี่ยนละ
คืออยู่คืออยู่ คืออยู่
โอ้บ่แทบพระเจ้าได้เลย
อ่า
ฟาด เห็นหรอ
yeah
มันบ่ได้ง่ายเลย ไล่อันเลียเลีย
เอา ยิงออกได้ก็ได้คะแนน Almost
มันคือบ่ตัด
ไกลละไกลละคันคันซื้อเนี่ยมันเรียบร้อย ดาดหัวออกเลย บ่ถือแล้ว โอ้ yeah
หน่วยเดียวบ่เฮ็ดหยังได้กอก
<laughs> ยังไอ้ย่านอยู่ได้ย่านอยู่ได้วะเนี่ย <laughs> ปุ๊บ เกม อ่าได้สองคะแนน
ข่อยจะบ่ระวังหลาย
ยาเขายาเขาได้แม่ก็อยู่เขาเรื่องของเขา
โอ้หันไปอีกแล้ว
เออ
กระเตยหนองคายหนองคาย
เอามันระวังโพดดิ
กระเตยหนองคาย เออ ทีมนี้ก็ซาวล้านกีบ เออ เออ
ไปอีกแล้วเด้ โอ้ พูดรถเขาแล้วเดียว ที่เขาก้อนเหรอ พยายามดีๆ
โอ้เกือบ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  อ่า เปลี่ยนมือเขา
เอาว่าตีหนึ่งกับสองรถจะมาตี
โอ้ <laughs> พอแต่ดาดหัว <laughs> Good try good try ไหม เออ โอ้โอ้ยังเสียอยู่เสียคะแนนหนึ่งอ่ะ
เจ็ดเลย
เจ็ดเลย
สี่กับสอง
โอ้เป็นอันว่าเรียบร้อย โอเค
เอาไก่มามา
Congratulations วินละวินละวินละเออวินไปละอ่านะสิบล้านกีบ ฮะ ทีมนั้นก็กำลังสู้กันอย่างดุเดือด อ่าจังหน่อยสิอัปเดตให้ไหม บ๊ายบาย
สามลูก
เสียเสียของเสียอันนั้นฟิล์มข่อยหมดเนาะ
เกมเขายังไม่กินกับเจ้าเถอะ
เออโอ้ได้แล้วหั่นนะได้ได้หั่นนะ
พี่เท่ากินนี่หรือบ่นี่ เอาเข้าบูแล้วแม่เอาเอาบีแล้วเข้าแล้วแม่
เอาบี้โต
บีไผโอ้บีสวนเหรอ
ให้กูอีกวะ
บีสวน
เอาเลย
ทีมกระอ่ากระเตยหนองคายกับทีมอันบ้านไหนเนี่ยนะ
มันหอม
ทีมบ้านหอมไหมบ้านหอมอินเตอร์ไหมเออทีมบ้านหอมอินเตอร์เออ
กูบอกตีมันถึง
เออ บอกแล้วเวลาซ้อมมานะโอ้ยใส่ปกปกเอา เออนี่บาตีแท้แล้วนั่นนะปันอันนั้นอ่าอ่าเป็ดตด
ตั้งใจสุดได้ไปแล้วจะเปลี่ยนเจ็ดฟิตไปเลยนะ
อืม
ไม่ได้เจ็ดฟิตเลยนี่ของเจ้า
โอ้งามหลาย เข้ามาได้งามหลาย
เอาเรือด้วยเดียวอีกแล้วเรือบ่ตีกับเสียเงินละล่าเสียบุญละล่า
โอ้ยกำลังตีเลยอัดสองหน่วยบ่ถึกอืมตีแบบกระเทยนะ แบบว่าบ่ถึกนะสองหน่วยนะ
บ่ได้กินข้าวกินได้เบียร์
หนึ่งหน่วยผ่านไป มีหลักฐานให้เคเมราจับเรียบร้อย
ปลาโดแล้ว
เฮาเว้าแล้วนะเฮาฮู้แล้วนะ
รถต้องขี่ไปดอกปลาโด
สองหน่วยตีรถตีรถเขาเรือด้วยเดียว
แม่นวะ
เขาตีเรื่องนี้เขาก็ได้ด้วยเดียวขึ้นนอน
หน่วยสุดท้ายคิส
คอนเดมันบ่ขี่เด้เอาเพิ่นมาเสีย
โอ้ยค่อยบอกแล้วค่อยบอกแล้ว คิสซื่อๆนะค่อยบอกแล้ว ซื้อเลขก็ถึกเลยอ่าเออโอ้ย
ใกล้ก็เดินดีแค่กับเดินดีเนี่ย